ก่อนหน้านี้ก็ทำมาเยอะมากเป็น10ธุรกิจเลยเปิดร้านอาหารและสุดท้ายไปไม่รอดเจ๊งอะค่ะเราขาดทุนก็เลยมานั่งคิดว่าอยากทำธุรกิจอะไรที่ลงทุนไม่ได้มากแล้วก็กำไรน้อยหน่อยเรารอดลูกค้าได้ นิยมกินเลยก็จะเป็นปังปิ้งใบเตยเป็นใบเตยสดน้ำชมก็จะมีเป็นพวกชาไทยเปิดร้านฮอตมาก5วันแรกที่เปิดคือแน่นตลอดกลุ่มคนช่วงเย็นจะเยอะมากวันหนึ่งเราขายได้เป็น100แก้วเราไม่คิดว่ามันจะมีคนให้การตอบรับดีขนาดนี้ ค่ะสวัสดีค่ะชื่อสุธาสินีโคสิตเสรีวงศ์เป็นเจ้าของร้านบ้านอาม่านมสดปังปิ้งค่ะบ้านอาม่านมสดขายเป็นเครื่องดื่มเป็นกาแฟชาแล้วก็ขนมปังขนมปังเราจะเป็นขนมปังสดเราใช้เนยเกรดดีเลยค่ะแล้วก็ทุกเมนูเราจะรังสรรค์คือใช้ทำเองหมดเป็นของแท้ 100% แน่นอน บ้านอาม่านมสดเริ่มมาจากที่เราอยากทำร้านสไตล์มีความอบอุ่นเหมือนร้านเป็นครอบครัวเราก็เลยตั้งชื่อนี้ขึ้นมาแล้วก็แต่งด้วยเป็นสไตล์จีนเข้ามาแล้วรู้สึกสบายใจสมัยก่อนตอนที่อาม่าอยู่ก็คืออาม่าจะขายเครื่องดื่มก็ตกทอดมาแล้วก็ได้ลดมือมานิดหน่อย บ้านอาม่านมสดค่อนข้างที่จะเติบโตไวมากคือเราทำมาแค่ระยะเวลา6เดือนเองในการทำธุรกิจนี้ค่ะแล้วก็ตอนนี้กำลังเปิดสาขาที่2คือสาขานี้แล้วก็จะมีโปรเจกต์คือสาขาต่อๆไปผลตอบรับดีค่ะของเราเราตั้งโจทย์มาอยู่แล้วว่าเราจะไม่ขายของที่ราคาสูงแล้วก็รสชาติต้องถึงวัตถุดิบต้องดีวันหนึ่งเราขายได้เป็น100แก้วเราไม่คิดว่ามันจะมีคนให้การตอบรับดีขนาดนี้สิ่งที่ดีมากก็คือลูกค้าเก่ากลับมาซื้ออันนี้คือตอบโจทย์สุดๆแล้วว่าอ๋อโอเครสชาติคุณได้เพราะว่าถ้าไม่ดีหรือไม่ถูกปากเขาก็จะไม่กลับมาซื้อซ้ำแน่นอน ก่อนหน้านี้ก็ทำมาเยอะมากค่ะเป็น10ธุรกิจเลยส่วนมากจะไปได้ร้านอาหารเปิดร้านอาหารในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีโควิดและสุดท้ายไปไม่รอดเจ๊งอะค่ะเริ่มจากขายข้าวขาหมูขายลูกชิ้นปิ้งเราขาดทุนสายป่านเราตอนนั้นยังไม่ยาวพอเราขาดทุนทุกเดือนก็เลยมานั่งคิดว่าอยากทำธุรกิจอะไรที่ลงทุนไม่ได้มากแล้วก็กำไรน้อยหน่อยเรารอดลูกค้าได้เราโอเคแล้วแล้วเราก็เลยตัดสินใจทำเพราะว่าถ้าไม่ทำเราก็จะไม่รู้ว่ามันจะไปยังไง เอาง่ายๆว่าตอนลองสูตรเนี่ยทิ้งของเยอะมากทำไมถึงทิ้งมันไม่ได้จริงๆเอาเป็นเราเรายังไม่ซื้ออ่ะแล้วลูกค้าเขาจะคิดยังไงเนาะเช่นกาแฟเนี่ยทิ้งไป 2-3 ถุงเมล็ดกาแฟบดมากาแฟไม่ได้กว่าจะชงเบสชาได้เนี่ยต้องเอาตัวนู้นตัวนี้มาผสมกันให้ได้เบสชาของเราเพราะเราลองหลายตัวมากแล้วสุดท้ายแล้วคุณภาพมันได้ปุ๊บเราก็จบ เปิดร้านฮอตมาก5วันแรกที่เปิดคือแน่นตลอดกลุ่มคนช่วงเย็นจะเยอะมากคือลูกค้าจะนั่งเต็มเลยค่ะเมนูแนะนำของทางร้านเรานะคะตัวที่ลูกค้านิยมกินเลยก็จะเป็นปังปิ้งใบเตยเราทำเองเป็นใบเตยสดแล้วก็จะเป็นพวกครีมนมสดน้ำชมก็จะมีเป็นพวกชาไทยแล้วก็ขายกาแฟด้วยตัวขายดีสุดก็จะเป็นเอสเปรสโซ่เข้มข้นแน่นอนราคาเริ่มต้นร้านเรา20 บาท เคล็ดลับความอร่อยของพี่วัตถุดิบเราก็ใช้เป็นของทีพอตจะเป็นทีพอตข้นหวานแล้วก็ทีพอตเอ็กตาทีพอตข้นหวานก็จะเป็นหวานมันไม่กลบรสชาติของวัตถุดิบแน่นอนเรายังชูวัตถุดิบหลักได้ทีพอตเอ็กตานะคะก็ช่วยให้เครื่องดื่มหอมมันนะคะแล้วก็เข้มข้นมากขึ้นนอกจากนี้เรายังใช้เป็นทีพอตนมข้นหวานหลอดบีบรสนมสดในการทำเมนูปังปิ้งหรือเครื่องดื่มนะคะก็จะได้ความหวานนะคะแต่ว่าไม่โดดเกินไปค่ะก็คือกินแล้วก็ละมุนลิ้นแล้วก็ตอบโจทย์คน healthy ทุกวันนี้ด้วย ก็อย่างที่บอกก็ลองสูตรมาเยอะความหวานความมันของตัวทีพอตตอบโจทย์กับเครื่องดื่มเราเราก็เลยเลือกใช้ทีพอตอีกเรื่องหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของราคาทีพอตจะเป็นราคาจับต้องได้แล้วก็ทำให้เราควบคุมต้นทุนของร้านได้ทีพอตหาซื้อไม่ยากค่ะตามร้านสะดวกซื้อแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะอยากจะบอกถึงเพื่อนผู้ประกอบการนะคะที่จะเลือกใช้เพื่อควบคุมต้นทุนแล้วก็เครื่องดื่มเราอร่อยเนี่ยแนะนำเลยเป็นตัวทีพอตแบรนด์นี้การันตีเลยว่ารสชาติอร่อยถึงแน่นอนแล้วก็ลูกค้าติดใจค่ะอยากเชิญลูกค้านะคะตอนนี้ก็คือร้านเรามีอยู่2สาขานะคะลูกค้าจะเลือกไปสาขาไหนก็ได้ที่สะดวกนะคะก็เรียนเชิญร้านบ้านอาม่านมสดปังปิ้งนะคะราคาจับต้องได้ราคาเริ่มต้นแค่20 บาทเองค่ะ